เรียกว่าสวยสะกดตาสะกดใจจนทำเอาโลกโซเชียลสะเทือนเลยค่ะสำหรับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน
ที่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆหวีดกันเต็มโซเชียลกับโมเมนต์ที่น้องขุยอันได้มาสวมชุดไทย พร้อมทำกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยต่างๆมากมายค่ะ งานนี้เหล่า MVP และแฟนคลับก็พร้อมกันชงเข้ม ขยี้จัดว่าชุดไทยชุดนี้สวยละมุนมากๆ จนสะเทือนถึงคู้บอนเลยค่ะทำเอาพ่อหนุ่มคู้บอนอยู่ไม่สุขขึ้นมาทำงานรัวๆ
ต้องลุก
รีวิวเฟอร์นิเจอร์ เพราะเคยสัมภาษณ์ว่าเวลามีความรัก in love จะชอบทำงาน พร้อมแซวว่าชุดไทยสวยหนักมากขนาดนี้ ขบวนขันหมากก็ต้องมาแล้วค่ะ
บรรณาธิการเออเออ
บรรณาธิการเสนา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เสียงหาเสียงมาแล้วเออ เออ
วันนี้ก็คึกคักนะเขาพิมพ์อยู่ข้างล่างตั้งเยอะ
อุตส่าห์ซุ่ม อุตส่าห์ซุ่มอยู่
ไม่
ไม่ต้องซุ่ม
โอ้โห
อุตส่าห์ซ่อนตัวอยู่
โอ้โหซ่อนตัว
โถไม่ซ่อนแล้วดูการพิมพ์ไม่ซ่อนแล้วพี่
เออ ซ่อนตัวให้ดูเรียงเออเออ
มา มาขยี้เลยวันนี้ไม่ขยี้วันนี้จะขย้ำ
เออขยับ
นี่ขย้ำเลยครับไม่ขยี้เออ
โอ้โห
วันนี้ดูเร้าใจวันนี้ดูเร้าใจ
แสดงว่าชุดไทยที่มี
เออวันนี้
เอา
อิทธิพลมากใช่ไหมใช่ไหมครับ
ดูชิงฉือแบบกระเฮี้ยนกระเฮี้ยนกระหือรือ
ประเด็นไหนดีก่อนครับขอบคุณนะครับอุ้มใจ
อืม
ประเด็นไหนดีก่อนครับ
ใจ
ประเด็นไหนอะไรก็ได้ค่ะ
เอา ชุดไทยสะเทือนแผ่นดินก่อน
ทำไมวันนี้ถึงไปใส่ชุดไทย
คิดว่าเขาได้ให้สัญญากับ FC ไว้ครับพี่ปดครับ
อืม
อาขิงครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็น คอสตูมที่เขาจัดให้แบบใส่ได้พอดีตัวนะครับผมไม่หลวมไม่ดูกระเซาะกระเซิง ยับยุยี่นะครับผม
แล้วก็เซิง
ดูแบบว่าเป็นการเตรียมการมาอย่างดีนะครับผม
ครับผม
ใช่ครับ เพราะว่า พอเห็นชุดม่วงนี้เข้าไปนะครับผมสะเทือนถึงคู้บอนนะครับผมอยู่ไม่สุขนะครับต้องลุกขึ้นมา ทำงานถ่ายรีวิวงานนะครับผมหลังจากที่รีวิวงานเสร็จ
เออ
น้องยังถ่ายชุดไทยไม่เสร็จนะครับผมเสิร์ฟชุดไทยอยู่เรื่อยๆนะครับผม
อืม
ได้ข่าวว่าที่คู้บอนต้องไปขับแก๊ปขับโบ๊ทต่อนะครับจนป่านนี้ยังไม่เข้าบ้านเลยนะ
โลน่าดูเลย
ขยันผิดปกติเลยนะครับ
โอ้ขยันผิดปกติเลยขับโบ๊ะขับแก๊บโอ้
เออขยันผิดปกติ
ขยันจัดก็ได้ไง เวลาเขามีความ เวลาเขา in love เขาจะขยันนั่นไง
อืม อ่า
ก็นี่ไง พอดี พอดีไปถ่ายรีวิวเสร็จแล้วเวลามันเหลือก็ ว่างๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็ ขับไปเรื่อยเลย
อื
อืม
ม
ตังก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับผมให้ อยากมีอะไรทำอะไรเงี้ย
อื
ฟิลอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ม
ขยันขยัน
ล่าสุด FC บอกว่าล่าสุดนี้ถึงขั้นถือร่มวิ่งตามออฟแล้วนะฮะวาวุ่นขนาดแบบว่าทำอยู่ไม่สุขแล้วอ่ะต้องถือร่มอ่ะวิ่งตามออฟแล้วอ่ะ บังคับลูกน้องมาถ่ายคงถ่ายคลิปก็
อืมอืม
ขยันช่วงนี้ขยันขยัน
ขยันเลยขยันเลยรักมากน่ารักครับ
ไม่ต้องใช้ทีมงานเยอะนะครับผมไปกัน 2-3 คนก็ได้ ลุคที่สวยงามนะครับผมไม่ต้องไปกันทีมงานไม่ต้องมีการ์ดนะครับผม
น้อยครับต้นทุนน้อย
หน่วยข่าวนี้น่ากลัวมากเลยเคทำยังไงดี
production ต้นทุนน้อย
ไม่น้อยนะอันนี้อลังการนะขี่ช้างก็ขี่ให้เห็นเลย
อืมอืมอืมตามจริง
อืมอืม
ไม่ได้เป็นความลับระดับไม่ได้เป็นความลับระดับชาตินะครับผม
ตามจริง
อืม
สวยไหมครับสวยไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเมืองไทยปลอดภัยนะครับผม
อืม
นี่
ไปโยงอะไรหรือเปล่าไม่ได้ห้ามโยงนะไม่ได้
ห้ามโยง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 
เราอยู่เมืองจีนเราอยู่เมืองจีน
แล้วอยู่เมืองจีนอย่าโยง แกรู้สึกได้ว่าแก
ใช่
อ๋อ
แกรู้สึกเออ
อ๋อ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 ขึ้นแล้วล่ะเนาะอากาศมันอุ่นขึ้น
อืม
โซฟาใหม่ก็มาแล้ว
อ่า
มีอะไรใหม่อีกนะ
เริ่มงานเข้าแล้วเรียกว่างานเข้าแล้ว
งานปัง
งานทยอยมาแล้วอ่ะ
วันนี้ต้นกล้าทุเรียนจาก จันทบุรีนะครับผมจะส่งไปที่คูบอนนะครับผมเพราะว่า
อ๋อ
เจ้าสาวเขาค่อนข้างจะชอบกินทุเรียนนะครับผม
โอ้โหเจ้าสาวเลยเหรอใช้คำว่าเจ้าสาวเลยเหรอโอ้โห
ไม่ใช่
นี้สำนักพิมพ์นี้
ขอถอนคำพูดครับขอถอนคำพูดนะครับผมสาวเจ้านะครับสาว
ๆอ๋อ
โอ้
เจ้า
สาวเจ้าอ๋อสาวเจ้า
โ
อ๋อแค่
พูดผิด
หกลับ
สลับแค่
พูดผิดพูดผิด
กันกลับ
สลับ
พูดผิด
กันโอ้
โอ้แค่สลับ
อ๋อพูด
ย
พูดสลับครับพูดสลับ
โอ้ใจหายแค่สลับ
อ๋อพูดผิดพูดผิด
ใจหายวาบเลยใจหายวาบเลย
เออสาว
แค่สลับ
เออ
เจ้าสาวเจ้า
ตำแหน่งเฉยๆโอเค
สลับตำแหน่งสลับตำแหน่งสาวเจ้าสาว
อืม สาวแนโตซิงฉือ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้นกล้ามันช้าไป
อือฮึ
ไม่ทันใจนะครับไม่ทันใจสาวนะครับผม
ล้อมา
เขาให้ขุดเอาต้นที่แบบ
ที่จะออกลูกปีนะ
มีติดลูกมาเลยนะครับผมติดลูกมาเลยครับผม
เออ เออ
อืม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 
เออ
ถ้าไปทั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นลักษณะว่า ทุ่มกว่านะทุ่มสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่
อ่าอ่า
ความตั้งใจอ๋อพี่พงษ์จะเอาตรงนั้นจะเอาตรงนั้นอืมอืม
า
ใช่ฮะ
ไปทั้งต้นนี่มันโชว์ความทุ่มเททุ่มสุด
อืม
ใช่ใช่
ความ
มีชื่อยี่ห้อ
ใช่
ตั้งใจความตั้งใจ
ทุเรียนแล้วค่ะ มีชื่อยี่ห้อทุเรียนแล้วค่ะ ทุเรียนเจ๊หุยแห่งคูบอนโอ้โห
โอ้โห
แต่ล่าสุดนะคะลูกสาวก็แค่บอกว่าคนที่รู้เรื่องเขาดีนะไอ้พวกที่สายปั่นนะคะเมื่อคืนเข้าไป เออทำไมเธอไม่บอกเลยล่ะว่าพ่อแม่ฉันรวยมากมีเป็นพันล้านมีบ้าน50หลังที่กรุงเทพพี่สาวพี่ชายฉันก็เป็นเศรษฐี <laughs> นางฟาดเมื่อวานน่ารักเนี่ยเออนางฟาด
ใช่
อืม
แบบเออนางเออนางน่ารักมากเลยกูอ่านได้เออ
คือนางไม่ได้ฟาดแบบว่าดูดุดันหรือว่าดูหน้าเกรี้ยวกราดอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ เออใช่น่ารักเลย
แต่ฟาดแบบนี้ก็ น่าช้าได้เหมือนกันนะครับ
น่าช้าน่าช้าน่าช้า
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าฟาดแบบมีการศึกษานะครับผมฟาดแบบมีการศึกษา
ฟาด
โอ้ยโอ้โห
ฟาดแบบมีการศึกษานี่แหละ
โอ้ ย
องค์หญิงก็ได้มีผู้ติดตามไปนะครับผม
อืม
นางแย้มนะครับผมนางแย้มก็คือพี่แจนนะครับผมรับบทโดยพี่แจนนะฮะ
นางแย้มโอ้โห
เออ
นางแย้มกับนางปริ
เออ เออนั่นต้องคือพี่ผินพี่แย้ม
อ่า
ทานโทษนะคะ
ใช่ครับผม
เวลาเขาโดดร่มเขาโดดไปตรงไหนคะปกติเวลาที่เขาโดดร่มเขาโดดไปตรงไหนคะ ประทานโทษทีประทานโทษที
อ๋อที่น้องโดดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเขาโดดลงไปตรงไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ลงกลางป่านะครับแล้วก็กู้ภัยก็ไปหาเอาเอง
เราดูว่ากลางบ่อคู
ไอ้รูปที่เท่ๆนี่
ไอเรา
บอล
คือแค่อยู่ตอนโดด
กะว่าลงไอเรากะว่าลงคูบอลเขาฉี่อีกอ๋อลงป่านะคะลงป่าอ๋อลงป่า
แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าโดนล้มไปกลางคูบอลเลย
โถ
เออ
ตอนนี้เข้าป่าซะแล้ว
อุตส่าห์ปูโถอุตส่าห์ปูไม้สลี
เออนึกว่ากลางคูบอลลงป่าซะงั้น กลางป่า
พี่เถอะ
ขี่ช้างขี่ช้างสำหรับน้องคือ basic นะครับเพราะว่าที่ตอนอยู่จีนนะน้องขี่หมีแพนด้านะ
อ๋อ ของเรามันต้องแหวก
รบกวนทีม AI นะครับผมจัดให้หน่อยนะครับผม
เออจ่ายได้หน่อย
ขายถาม AI นะครับ
ที่จะพูดก็คือว่าหมีแพนด้ามีความดื้อความซนมากกว่าช้างนะครับผม
อ๋อ
อ่า
อืม
ไม่เห็นแล้วขนาดซิงเหอยังขี่ม้ายกล้อเลยเห็นไหมล่ะ
อืม
ยกขา
ยกขา
ใช่
ชุดไทย
เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดไทยสะเทือนคูบอล
อ๋อสะเทือนถึงคูบอล
หัวข้อข่าวหัวข้อข่าวว่าหัวข้อข่าวสมัยก่อนมันจะต้องขึ้นใช่ไหมพี่พงษ์
อ่าเฮดไลน์เฮดไลน์
อ่ามันจะต้องมี
ใช่ เมื่อวาน เมื่อวานนี้จากการที่เอาโดรนขึ้นบินนะครับผม
อืมอืม
เห็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะมันกระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะฮะกระเพื่อมเลยสะเทือนมากเลยนะ
โอ้สะเทือนเลยนะคะ
ขับโบต่อ
ไม่รู้คว้ามอเตอร์ไซค์ได้ก็ไปวิ่งโบ้ต่อเลยนะฮะ
วิ่งโบ
ทางเขาไม่ไปก็จะเรียกเขาขึ้นรถไปนะฮะ
เออ
อันนี้เนี่ย
ให้เห็นว่าขยันให้เห็นว่าขยัน
เออขยันขยันขยัน
น้องน้องสาวสวยจนผีเจ้าที่สะเทือนคืออะไร
เดี๋ยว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 ไม่ต้องอ่านก็ได้
ฮะ
ข้างล่างข้างล่างพิมพ์ก็ยังไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือปัญหาคือพี่
เออปัญหาไม่ต้องอ่านก็ได้
ปัญหาคือพี่อ่านนี่แหละ
นะ
เอา dead air ไปเลยนะเห็นไหม พี่แจนเคยสั่งห้ามไม่ให้นอนบนรถไง
อื
อ๋อ
ม
อืม
เลยกลับมาก็ ยาวๆยิงยาวๆมาตื่นแล้วเที่ยงคืนครึ่งเลย
ก่อนหน้านั้นคือขึ้นแท็กซี่ปุ๊บหลับเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ก่อนขึ้นแท็กซี่หลับเลยขึ้นรถหลับเลยเออนะแม่แม่ก็ห่วงไงเขาก็บอกว่าอย่าหลับในรถเอออย่าหลับในรถ
เขาห่วงเขาห่วง
คือมันต้อง ขันหมากต้องเข้าแล้วนะชุดเนี้ย
จริงพี่องค์ชุดนี้ขันหมากต้องเข้า
ใช่ชุดทองเนี่ยชุดทองเนี่ยมันเป็นชุดพิธีการในการรดน้ำนะ
แต่ทฤษฎีในการที่เขาเต้นไม่ถูกจังหวะนะคะเราเห็นได้แล้วค่ะตอนที่ไม้อะไรนะเขาเรียกกระราวกระทบไม้อ่ะ ใช้ท่าทางของเขานั้นก็จะผิดจากจังหวะไปหมดลุ้นลุ้นเลยพ่อกลัวกลัวกลัวหนีบขาลูก
โอ้โหกลัวกลัวโดนหนีบใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะ
เออ
ใช่
มือไม้โอ้
ไม่ใช่อะไรกลัวไม้ไผ่หนีบแพ็ก
เออ
มีทั้ง
เกจใช่ไหมเป็นแพ็กเกจ
เป็นแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจ
ใช่ มีทั้งชุดทั้งอาหารทั้งการแสดงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่รวมหมดครบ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 อืม
อ่า
สถานที่อะไรก็
ทำท่าปาติก เออ
อืม
อืม คือแพ็กเกจทัวร์อ๋อเป็นแพ็กเกจทัวร์ไทยธานีพัทยาอยู่ในสวนนงนุชค่ะเออสวยมาก
ไม่ใช่สีชมพูมีใครบางคนร้องขอไงว่าขอสีชมพู
โอ้ เอาอ้อมๆได้ไหมล่ะคนนั้นใครอ่ะอ้อมๆนะเอาอ้อม
ก็พ่อหนุ่มที่ขับโบ๊ทนั่นแหละฮะ
อืม
ขุยอันไลฟ์อ่ะไลฟ์ตอนดึกๆอะค่ะแล้วมันมีข้อความเข้าค่ะแล้วเขานั่งตอบข้อความใครอยู่ไม่ทราบพี่พงศ์พอทราบไหมคะ
อ่า
หน่วยข่าวพอทราบไหมคะว่าเขากำลังตอบใครอยู่คะ
ตอบข้อความใครอยู่เหรอ
ใช่มันเหมือนเหตุการณ์วันนั้นเลย มันเหมือนเหตุการณ์วันนั้นเลยเหตุการณ์ที่อีกฝั่งหนึ่งก็จับโทรศัพท์ไม่หยุดเลยเป็นเหตุการณ์เดียวกันเลยนั่งพิมพ์ข้อความตอบยุบยิบ
อืม
อาชิงบอกใจเย็นๆเรื่องนี้ไม่ได้เตรียมมาใจเย็น
อันนี้ไม่เตรียมมา
ให้เวลาชิงนิดนึง
ก็ตอบ ก็ตอบพ่อตอบแม่เขาบ้างสิจะตอบยังไง
ได้ได้ได้ เออเออเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเออเราก็ไม่ต้องโยนไปที่ทางอย่างเดียวก็ได้นะฉีกไปเลยนะฉีกเอออันนี้ดีอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
เที่ยงคืนครึ่งถ้าที่เมืองจีนก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งซึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็น่าจะเข้านอนไปแล้วเนาะ
หลับแล้ว อ่า
อ่าตัดช้อยไปหนึ่งแล้ว
อุ้ย
อ่ะแต่เขาเป็นแล้วไม่ใช่พ่อแม่แน่ๆละอืม
ถ้าจะบอกว่าตอบซิงเหอ
ผมเป็นไปได้ไม่ มันยากนะ
ถ้าบอกว่าตอบซิงเหอซิงเหอก็ไลฟ์อยู่
อ่า
คืออะไรอยู่ใช่ไงครับคืออะไรอยู่
ตัดช้อยไปอีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่มีใครแล้วอ่ะก็มีเหลืออยู่พ่อหนุ่มคนเดียวนะ
ตัดไป อืม
อืมเพราะหนุ่มแกใช้เวลาคุม แกไม่ต้องนอนนะแกทำงานได้24 ชั่วโมง
เหลือช้อยเดียวเหลือช้อยเดียวเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะบอกว่าตอบพี่แจนพี่แจนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าน้องไลฟ์อยู่คงไม่พิมพ์อะไรมาเวลานั้นช้อยออกหมดแล้วกันเป็น
อืม
พ่อหนุ่มคู่บอลแล้วกันนะ
เออ
อืมพี่แนท
น่ารัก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 เออ
พี่แนท
ช้อยอื่นคือเขา คือไม่ใช่ละช้อยอื่นโดนตัดออกหมดละ อ่า
อืม พี่แน็ก
พี่แนทอืม
แล้วอยากทราบว่าการที่เราเล่นจิ้นแบบเนี้ยค่ะมันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะเป็นคู่จริงอ่ะทุกท่านเป็นไปได้ไหมคะในห้องเนี่ย พ่อเต่าพี่เคพี่พงษ์เนี่ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมคะที่เราเล่นเวมโนเล่นจิ้นเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคู่จริงไหมคะ
โอ้ย
100%เลยเขาไม่ง่ายเลยเพราะว่า
โอ
ความมั่นหน้านี่มันคืออะไร
้
เพราะว่า ลักษณะอาการมันออกเลยทุกอย่าง
อื
ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับ
ม 120
ตาม
อืม
ใช่ใช่ใช่
เลยหนักกว่าอีกหนักกว่าพ่ออีกอ้าวมาเยอะเลย
อืมตามกฎอาชีวิตแล้วเนี่ยแม่
โอ้โห
โอ้โหเป็นไปได้เลยเนี่ยโอ้โหข้อความเอกฉันท์เว้ยข้อความเอกฉันท์
ใช่ครับกฎ ของการดึงดูดครับของการดึงดูดก็หากัน
ท่านประธานคะเสียงไม่แตกเลยค่ะท่านประธานเสียงไม่แตกเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับมันธรรมดาอยู่แล้วครับ
เสียงไม่แตกเลย เสียง
คำนวณแรงดึงดูดนะใช่เลย
อืม
อันนี้ก็คือเลขอั้นนะครับผมถ้าเป็นคู่นี้ก็คือเลขอั้นนะฮะเลขอั้น
อ๋อ มามุกเล็กอันเลย
เอออืมแต่ละคนแต่ละคนโอ้เป็นไปได้
เออโอ้
ฝ่ายค้านไม่กล้าเลยครับผมเพราะว่าฝ่ายค้านไม่กล้าครับ
ครับ
ฝ่ายค้านฝ่ายค้านน่าจะไม่มีนะครับผมตอนนี้
อืม
ที่เห็นแพมๆอยู่ก็น่าจะมีแต่ฝ่ายแค้นนะครับผมฝ่ายแค้น
โอ้
อ๋อ
แแถมแถมมาด้วยนะแถมแถมเออ
เออเออเออ โอ้อันนี้เขาขยี้นะคะเอ็มเขาขยี้นะคะทุกท่าน
อืม
เรามีแต่ฝ่ายค้าฝ่ายแค้นนะคะกับรัฐบาลนะอืม
อืม
อืม แต่สนับสนุน
ไผ่แค้นนี่อย่าแค้นหลาย
ผ่าน
เออคน
เออเนี่ย
กฎหมายข้อนี้เลย
เขารักกันดีกว่า คนเขารักกันดีกว่าคนเขาเกลียดกันหรือเปล่าเออ
จริงจริง
ใช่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 ครับ
อยู่ให้มีความสุขหน่อยเนาะอยู่ให้มีความสุขเอออยู่ให้มีความสุข
ใช่อยู่ให้มีความสุข
อืม
เพราะเรา
พยายามทำทุกวันให้เป็นพยายามทำทุกวันให้เป็นวันที่ positive
อืม
ใช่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 
ให้กับตัวเองและผู้อื่นนะครับ
อืม
อืม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ